ต่อมานะคะอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีสิงห์นะคะดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 16 กันยายนปีพ.ศ. 2566 นะคะในชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง ในชาวราศีสิงห์ นะ ช่วงที่ผ่านมา คุณมีโอกาสหรือใครเจอแล้วเจอหลอกเจอคนนอกใจเจอคนทุจริตใส่เจอคนหักหลังเจอคนเอาไปนินทาว่าร้ายต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์ จะค่อนข้างที่บู๊หน่อยใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งเรื่องรถเรื่องการออกไปเดินทางนะคะต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆเหนื่อยทั้ง กายและใจและเงินด้วยแต่สิ่งหนึ่งเอาเรื่องดีๆดีกว่า การเงินมีปัญหาใช่ไหมมันเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพราะว่าเงินมันหมุนไม่ทันนี่แหละการงานมันก็เหนื่อยมากทั้งออกไปสู้รบกับคนหรือในการทำงานในการวางแผนอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างมีปัญหามากและบางครั้งเนี่ยยังต้องไปอยู่ในสภาวะของเพื่อนร่วมงานที่เคย ใส่ร้ายป้ายสีกันหรือเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า เขาพูดจาให้ร้ายเราแต่ยังต้องคุยกันอยู่มันก็เป็นสถานการณ์ที่อึดอัดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต่อให้คิดวางแผนอะไรดีๆมันก็จะเกิดความนอยหรือความท้อแท้เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องสภาวะจิตใจให้ดีแต่เรื่องที่ดีของในชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะมีเสน่ห์มากๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายมูในการลงทองใครได้น้ำมันว่าน เมตตามหานิยมของอาจารย์ไปนำไปใช้ทุกวันนะคะแล้วก็แปะแผ่นทองเสริมทุกวันทำได้ทุกวันเช้ามาทำเลย นะคะเช้ามาทำเลยนะคะจะได้ส่งผลในดวงชะตาของท่านเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะหา สีผึ้ง <laughs> ในดวงชะตาของท่านนะอันนี้ในชาวราศีสิงห์นะถ้าใครได้สีผึ้งนะคะสีผึ้งไปนะคะเช้ามานะคะเปิดสีผึ้งขึ้นแล้วก็อาราธนานึกถึงบารมีครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ใช้นิ้วนางเนี่ยแต้ม นะคะ คาถาบทที่ง่ายที่สุดแล้วเราควรที่จะจำได้นะคะ พุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตา แล้วก็จะหลดที่หน้าผากของตัวเองนะคะขึ้นข้างบนนะคะทำทุกเช้าแล้วก็ทาลิปสติกปกตินะคะผู้ชายก็ทาอย่างนี้แล้วก็ไปทำงานเลยค่ะถ้าไม่อยากให้ปากมันก็จริงก็แตะที่หน้าอกได้นะคะบริเวณนี้ได้ นี่นะคะทาทุกเช้านี่คือการใช้สีผึ้งหรือน้ำมันว่านนะคะทำทุกเช้านะคะอันนี้ทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ยิ่งเหมาะกับในชาวราศีสิงห์มากๆเพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์ไม่ต้องบ่นเลยช่วงนี้เหงาไม่มีแฟนมันมีค่ะนะคะอาจจะมีมาให้เลือกมากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะแต่ในบางครั้งเราจะรู้สึกว่ามันมีภาพความทรงจำเก่าๆกับคนเก่าๆที่ทำกับเราเพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตกับคนใหม่ของท่านนะท่านจะมีความระแวงแคลงใจ เพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์ ถ้าเรายังมีความเมตตาได้เรายังรักได้ก็รักไปเถอะ รักให้มันสุดๆไปให้คุ้มกับในสิ่งที่เราเกิดมาแล้วเราได้จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความรักนะคะแต่คุณอาจจะเคยเจอคู่รักที่ หักหลังคุณไม่มีความซื่อสัตย์ต่อคุณเพราะฉะนั้นก็ยังมีภาพจำ บางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่แต่เรื่องความรักเมตตามหานิยมบรรเจิดมากๆเลยค่ะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต